คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขเท่านั้น วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็มาตามแนวทางนะคะหวยลาวเจ้าป่า แล้วตอนนี้เขามาข้างในแล้วนะคะผู้ชมเพราะว่า หมดแตะก้อนๆนั่นบ่ได้เข้ามานั่นฝนตกแหม ฝนตกแล้วก็ ยุ่งกะหลายนะคะ ตอนนี้ เอากลับมาตามต่องวดนะคะท่านผู้ชม นี่แหละหวยลาวเจ้าป่านะคะ ที่เพิ่นให้แม่นๆนะท่านผู้ชมนะคะโอ้ยกระหลอก เลขใบไม้กะแม่นนะคะท่านผู้ชม อ่า เจ้าป่านะคะ ผู้หญิงชุดแดงเนาะนะคะ นี่งวดที่พันๆงวดงวดมาขอหวยอันนั้นได้นี่ ก็มีเลขอยู่ในเห็นแล้วคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเขาก็รอก่อนเดี๋ยวมิก็จะมาจุดธูปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ สาธุสาธุเด้อ ผู้ขามาขอหวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบสี่เด้องาเลยตรงกับวันจันทร์ นี่นะคะผู้ชมเขาก็จะมาซองมันไกลๆนี่ก่อนเพื่อว่าอาจจะเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ บ่ได้รูปแป้งนะคะเอาแป้งเก่าเลยเนาะ ก็ขอให้นะคะท่านผู้ชมนะคะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ แต่เก่าเลขใบไม้หญ้าเพิ่นแม่นๆเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วงนี้บ่ค่อยมีใบไม้แห้งเบิดแล้ว มื้อนี้เห็นคือเลขสาม เลขสามยังล่ะท่านผู้ชม สามสองบ่หรือสามห้า อืมเห็นเลขสามสอง แปลกๆเนาะนะคะ เราก็จะมาล่อรุ่นเลขถูกเนาะนะคะแต่ว่าก็จะมาซองหาซอง ซองตัวเลขเนาะนะคะเพื่อว่าอาจจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภ อันนี้ก็เป็นเลขสาม มีแต่เลขสามนะท่านผู้ชมแต่ว่ามองมองข้างบนตรงนี้มันเห็นเป็นสามสอง เมื่อนี้สามนะคะนั่นสวยๆนะคะเลขสาม ห้าสามเอ้ามองนี่มันเห็นเป็นสามห้านะคะ นี่นะคะห้าสามสอง นี่ชัดค่ะกว่านะคะท่านผู้ชมนี่ ห้าสามสอง อ้าวนะคะท่านผู้ชมนะคะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลแต่ว่านี่หวยลาวเจ้าปายาสุดแดงนะคะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสามสองมองนี่มองข้างมองนี่ก็เป็นที่เป็นสามสองนะท่านผู้ชมละค่ะนี่มอง นี่เป็นสามสอง หรือแล้วแต่นะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดเนาะนะคะแต่ว่ามองนี่ชัดชัดนะคะห้าสามสองนะ นี่แต่เลขสามตอนแรกเห็น ห้าสาม ห้าสามสองบอก นะคะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นความเชื่อเนาะนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมโอ้ยมือสั่นในจักหน่อยลืมขากล่อง ถ้าเจ้าปลูกอ้อยว่าเสียงรถไถนะคะ เอ้ยห้าสามสองนะคะท่านผู้ชมชัดชัดนะคะ อ่ะเขาก็รอเบิ่งเลขถูกปูนะเอาเลขถูกยาเนาะอันนี้เป็นยานะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่าท่านผู้ชมก็เคยเบิ่งอยู่ตัวหวยลาวเจ้าป่าเนาะที่แอดมินมาเอาบ่อยๆ เลขลาวเจ้าป่ายาเพิ่นเขาดีเด้อนะคะอยู่นี่เป็นผู้หญิงชุดแดงนะคะ เจ้าที่นะคะท่านผู้ชม หวยลาวพัฒนาเด้อยาวันที่วันที่สิบสี่ตรงกับวันจันทร์บอกวันที่เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นหลงวันที่เนาะนะคะ นี่แล้วเขาก็จ้องมองนี้เลยล่ะ จุนเข้ามาใกล้ๆก่อนนะคะ จะเห็นชัดคักนะคะ ก็ภาวนานะคะท่านผู้ชมเนาะขอเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ เอาเลขถูกยังเนาะบัดนี้เนาะเลขถูกเนี่ย แปด บางครั้งเลขทูบกระแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดแรกนะคะที่เขามาเพราะว่ายุงยุงมันเยอะ แตะกอนนี่เนาะฝนตกยุงเยอะนะคะ ขยับมาเบิ่งตรงนี้ก็เนาะนะคะท่านผู้ชมที่ว่าเห็น เห็นเป็นตัวเลขสามสาม สามสองนี่เนาะเมื่อเบิ่งอยู่ตัวนี้ก็เป็นห้าสามสองหรือห้าสามเจ็ดละบัดที่นี่ตามก็เป็นเปล่าๆของเชนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยับมาก่อนเพราะว่ามองด้วยตาเปล่าทั้งเห็นชัดไหมท่านผู้ชมแล้วนะ ห้าสาม ห้าสามสองหรือห้าสามเจ็ดเนาะบัดนี้เนาะห้าสามห้าสามสอง หรือจะเป็นสามห้าห้าสามก็ได้นะคะ เพราะว่าชัด ขอภาวนาให้เลขลาวพัฒนาเขาเด้อยายเอ้ยไปเหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเด้อ แปดมานะคะหกมา รอลุ้นตัวสุดท้ายนะคะ เอ้าแปลกๆท่านผู้ชมถูกไปยังคือผ่าเข่ง แปดหกนะคะเห็นบ่ไกลๆชัดๆก่อน แปดกับหกแต่ว่าทูบแตกครึ่งนะคะ มาใกล้ๆก่อนนะคะ มองไม่ค่อยเห็นธูปแล้วไม่ค่อยชัดกระดอนะคะ ธูปแตกพาเคืองเลยหรือว่าเลขคนให้เอาอยู่ในจอมปลวกบ่ท่านผู้ชมหาสามหาสามสองบ่ เนี่ยเลขสามก็ชัดชัดเป็นสามเจ็ดหรือสามสองประมาณนี้แหละนะคะท่านผู้ชม อ่าเบื้องฝั่งนี้ก็จะเป็นสามเจ็ดฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าสามเจ็ดหรือห้าสามสองนะคะ กับ เบื้องเป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมบางครั้ง เลขยาจอมปลวกเจ้าที่นะคะผู้หญิงชุดแดงอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะให้ตัวเลขโชคลาภก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ บางนี้เลขบางงามแต่หาสามสองหรือหาสามเจ็ดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันห้าสามสองนะคะเห็นอยู่ในจอมปลวกกับสามเจ็ดเนาะ เป็นห้าสามเจ็ดห้าสามสองนะคะเท่ากับ เลขธูปกระแตก เอาคือประหลาดแท้ อืมแตกครึ่งเลยนะคะ รอรุ้นตัวสุดท้าย สี่นะคะแปดหกสี่ เอาใหม่ยังอะไรอยู่ข้างล่าง แปดหกสี่นะคะท่านผู้ชมนะคะส่วนมองตรงนี้เป็นห้าสามสอง ก็สามเจ็ดอีกแล้วท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะขับคล้ายขับครานะคะส่วนเลขถูก ยานะคะก็ได้แปดหกสี่แต่ว่าเลขทูบเลขทูบนะคะแตกผ่าครึ่งนะคะผ่าครึ่งเลย เอา อุ้ยอุ้ย แตกหักออกเลย อืม นะคะเลขทูบนะคะ เลขทูบนะคะแปดหกสี่นะคะเลขทูบแตกครึ่งนะคะส่วนมองเห็นอยู่ในจอมปลวกนะคะชัดชัดนะคะท่านผู้ชมเป็นห้าสามสอง กับสามเจ็ดเด้อนะคะหาสามสองก็หาสามเจ็ดประมาณนี้นะคะขับคล้ายขับคานะคะ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะคะ มาเอางวดแรกนะคะสองเดือนแล้ว นะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สวัสดีค่ะ